ดูดวงชาวราศีมีนชีวิตเปลี่ยน สุขสม นางจะช่วยคุณซึ่งสวรรค์ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชาวราศีมีนดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ชะตาวิพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงชะตาเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา โชคชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ชะตาชีวิตใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้ ใครบางคนจะทำให้คุณมีความสุข ใครบางคนจะทำให้คุณหลงไหลในมนต์เสน่ห์ นางจะพาคุณขึ้นสวรรค์เกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีคนส่งข่าวสารข้อมูลมาให้ มีการติดต่อสื่อสาร มีข่าวที่สำคัญ มีการติดต่อทางด้านโทรศัพท์ จดหมายส่งข้อมูลไปถึงเพื่อนๆและเด็กๆให้มารวมตัวกัน ให้มาพูดคุยเจรจาต่อรอง คนอ่อนประสบการณ์ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว หรือมีความซื่อสัตย์ซื่อใสบริสุทธิ์จะเดินทางเข้ามาพูดคุย จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สถานการณ์ต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรับข่าวสารการติดต่อสื่อสารในรูปแบบต่างๆมีการแนะนำข้อมูลข่าวสาร ที่น่าเชื่อถือได้ โชคชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางครั้งบางคราวขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้น การระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างก็ควรที่จะต้องตัดสินใจให้รอบคอบ เมื่อถามถึงเด็กคนอายุน้อยกว่านะครับอาจจะเป็นหญิงสาวผู้น่ารักหรือหนุ่มหล่อ ที่เข้ามาติดต่อการงานเจรจากับท่าน ความกล้าได้กล้าเสียท่านจะรู้สึกกระปี้กระเป๋า มีข่าวดีข่าวสารบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีความกล้าหาญเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นคนมีความเป็นผู้นำมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่เปิดเผย มีแรงกระตุ้นในการกระทำสิ่งต่างๆมีพลังในการสร้างสรรค์มีความเชื่อความศรัทธาชอบความตื่นเต้น ตื่นเต้นเร้าใจยั่วยวนในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของคุณแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ตกตำแหน่ง พระราชาแห่งถ้วย เงินทองจะเกิดความแช่มชื่นความสนุกสนานความยินดีความพอใจความสะดวกสบาย มีสุขภาพที่ดีมีความสุขความพึงพอใจ ทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจเป็นคนที่มีความสุขในการได้รับสิ่งต่างๆเป็นคนได้รับงานทำสิ่งดีๆได้รับเงินทองมากมายในโชคชะตาชีวิต เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตาตกตำแหน่งเงินไหลกองทองไหลมา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จรับทรัพย์โดยโชค เจริญรุ่งเรืองด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน โชคชะตาของท่านมีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะมีข่าวดี การร่วมหุ้นการเจรจาต่อรองจะบรรลุผลเป็นไปได้ด้วยดี ผู้คนเยอะแยะมากมายจะนำเงินทองบารมีวาสนามาให้แก่ท่าน การตึงเครียดกับปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลาย จะมีการปรับเปลี่ยนในโชคชะตา เพื่อนเก่าอาจจะเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรอง ในหัวคิดแต่เรื่องเงินจับเงินเหยียบเงินไว้ โชคชะตาช่วงนี้อาจจะต้องขี้เหนียวประหยัดมัธยัสถ์เพื่อความประสบความสำเร็จของท่าน การถอนลมหายใจไม่ใช่เรื่องที่ดี นะครับทำจิตใจให้แช่มชื่นปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ครับผมชะตาชีวิตสุขสมหวังดังใจหมายทำสิ่งดีๆให้บังเกิดในโชคชะตา นะครับความสุขความราบรื่นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็มีเกิดขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับจะต้องระแวดระวังนะครับบ้านฟืนไฟระวังให้ดีครับ ระแวดระวังจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาอาจจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้หนุนนำดวงชะตาความสุขความเจริญจะบังเกิด รับทรัพย์รวยโชค การประดิษฐ์ประดอยการรอคอยด้วยผลผลิต จะได้เป็นไปตามนั้นไม่ว่าท่านจะรอผลผลิตในการทำงานการงานการเงินบำเหน็จบำนาญจะได้เป็นไปตามนั้น การขาดจุดประสงค์หรือว่าการไม่มั่นใจ ก็ต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาของท่านอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงท่าทีกระทันหัน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์โดยโชคครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบุญกุศลวาสนาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินล้านเข้าเต็มบัญชีประสบความสำเร็จสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน องค์เทพหนุนนำดวงชะตาประทานพรประทานโชคเพราะฉะนั้นท่านโปรดรับประทานพรซะ นะครับสิ่งต่างๆอย่าปฏิเสธอย่านะครับปกปิดซ่อนเร้นหรือว่าไม่ทำคุณงามความดี นะครับสิ่งต่างๆมันต้องเป็นชี้นำทางหรือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่จะทำคุณงามความดีให้ท่านประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อขึ้นไปอีก อำนาจบารมีวาสนาปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านอยู่ในโชคชะตาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนากำลังจะประเดประดังเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่านเงินล้านก็เข้ามาเปิดรับสินะครับด้วยบุญกุศลวาสนาท่านอย่าคิดว่าเงินล้านเป็นเงินเยอะ นะครับสำหรับตัวท่านแล้วเงินล้านเป็นเพียงแค่นิดเดียวแต่สำหรับตัวท่านนะครับเงินมันเข้ามาเต็มบัญชี นะครับมันรู้สึกอิ่มเอิบแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีพอบทมันจะดีมันก็จะดียิ่งๆขึ้นไปอีก นะครับเมื่อเจอเรื่องร้ายผ่านพ้นไปหมดไปสิ้นแล้วเตรียมถุงใบใหญ่ๆโกยเงินเข้ามานะครับโคตรมหาเศรษฐีจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับเงินล้านเข้ามาเต็มบัญชีมันเป็นสัญญาณที่ดี มันเป็นข่าวดีมันเป็นนิมิตหมายที่ดี ว่าดวงชะตาท่านจะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแช่มชื่นราบรื่นนะครับสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นก็ไม่มีคำว่ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นโชคชะตารับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน เงินทองเข้ามาเต็มบัญชีชีวิตกำลังจะเปลี่ยนสุขสมนางพาขึ้นสวรรค์เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาตกตำแหน่งรวยดุอำนาจบารมีวาสนา มันเกิดความเจ็บปวดภายในใจ มันเกิดความโกรธมันเกิดความเกลียด อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มในโชคชะตา ยิ่งท่าน เกิดปัญหาต่างๆ ท่านจะต้องยิ่งแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิดขึ้นมาเร็ววันนี้ ด้วยบุญกุศลวาสนาการจัดแจงตามแบบแผนจะบังเกิด ท่านจะรวยจนน่ากลัว รวยเป็นมากที่สุดอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม การเฉลิมฉลองการแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบังเกิดในโชคชะตา สุขสมสมหวังดังใจหมายราบรื่นประสมเร็จ ข่าวดีบังเกิดในโชคชะตาจะมีข่าวดี เข้ามาอย่างทันทีทันใด ในช่วงชะตาในช่วงนี้อาจจะเจอเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องพลิกผัน มีการโยกย้ายมีการต่อสู้ประหัตประหารกับศัตรูหมู่มาร ทำให้ดวงชะตาของท่านฮึกเหิมอำนาจบารมีวาสนา เข้ามาจัดเต็มในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเขาเรียกว่าขึ้นบัลลังก์ขึ้นแท่น จะเป็นเศรษฐีเงินล้านเอาแน่เอานอนไม่ได้ คนมันบทจะเฮงบทจะปังทำอะไรก็ราบรื่นประสมเร็จ แช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดท่านจะประหัตประหารศัตรูหมู่มาร นะผมปราบพระเหี้ยนเตียนทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดในโชคชะตาของท่านแล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดพลิกชะตาชีวิตทันทีทันใด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ย้ำนะครับด้วยตัวท่านเอง ข้าให้เองรวยเองก็ต้องตั้งใจทำมาหากิน ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ตั้งจิตตั้งใจมั่น ไม่ใช่ไปขอคนอื่นนะครับ ด้วยดวงชะตาของคุณนะครับไม่เกี่ยวนะครับว่าท่านจะต้องเป็นคนอย่างไร แต่ด้วยดวงชะตาของชาวราศีกุม ท่านต้องเข้าใจนะครับ ว่าเราไม่ได้ระบุใดทั้งสิ้น นะครับแต่ว่าโชคชะตาของท่าน เองขอใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ นะครับ ท่านต้องทำด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มในปีนี้ จะไปขอความช่วยเหลือ มันเสียศักดิ์ศรีสำหรับท่านหรือเปล่าองค์เทพเขาไม่ยอมไม่ใช่ท่านทำไม่ได้ ท่านจะขอได้ แต่ถ้าขอแล้วไม่เสียศักดิ์ศรีทำไปเลย ข้าจะโดนจิตโดนใจเอง เราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งอำนาจบารมียิ่งใหญ่ ไม่ใช่ตัวท่านยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีพ่อยิ่งใหญ่ขุนหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์โดยโชค ข่าวดีบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาจะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะมีสิ่งดีๆบังเกิดในโชคชะตาเพราะฉะนั้น ท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผน ทำตัวเองให้ดูเด่นดูปัง รักตัวเองให้เป็นอย่างมากที่สุด และดวงชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย